วัสดีน้องๆนักเรียนมนทุกคนอะไรมือนี้เขากกลับเทนนี่งานดาภาษาลาวนุนกันอีกแล้วเนาะองบทของเทานในมือนี้ก็คือการผสมพยัญชนะกับษรลาวอ็นสระเสียงสั้นและมีตัวสะกดก็คือดอเด็กเนาะและเพะบบื่อป็นการเสียเวลาเขามาเข้าสู่บทเรียงกันเลย ก่อนที่จะเข้าสูบุญเฮียเนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์เนาะเพื่ออาจารย์จะได้มีกาลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้อีกมาเข้าสููบุญเฮียนของเาเลยกออดกดกออดกดขออดกดขออดกด ຜອົດຄົດຜອົດดົດງອົດອົດງອົດງົດຈອດຈົດຈອດຈົດສໍຄດສົດສອົດົດສ อดสออดสด oh ยอดยดยอดยดอดดดอดดดโดออดตดต่ออดต่อ ອົດທົດອອົດທົດອອົດທົດຮອົດທົດນອົດ નો ດນອົດ નો ດບອົດ બો ทບອົດ બો ทຕອດ ปตพอปตปดพอปดปตพอปตปดพอดตปตพออดปดพออด fot mo ot mot mo ot mot yo ja, ot jot yo ot jot ro ot dot to ot plot lo ot d o วออดวดวออดวดหออดอดหออดอดอออดอดอออดอดหอออดหอด nọ ốt ngọt. nọ ot nhỏ ốt nọ nhỏ ốt ot nọ ốt nọ ot nọ ốt nốt nhỏ ốt ot nhỏ ot nọ ốt ลดหล่ออดลดหวออดลดหวออดลดก่ออดกดขออดคดขออดคดเงาอดงดจ่ออดจดสออดสดตออดสด ຍອာ့အတ်ညော့တော့အတ်ဒုတ်တော့အတ်တုတ်ထော့အတ်ထုອ်ထော့အတ်ထ ម៉អត់ណយអត់យត់រអត់ប្រតលអត់លត់ពអត់វត់អអត់ហត់អអត់អត់ហអត់ហត់ណអត់វត់យអត់យត់នអត់ណត់ หมออดหมดรออดรถวออดวด,ออด,ดใน,ยใน,น,นียนขีงเขาในวันนี้เนาะก่ะจบเพียงคร่านี้เสียงอาจารย์มันนี้ค่อนข้างแงหนงน้อยนึงเนาะสาวอะตั้งแต่ที่ออกเสียงบบาัเ่เจนงก็ต้องขอโทษขอไปเนาะ้าว่าน้องๆนะเรียนฟังบอกขอใจดีอ่ะหลังจากที่เสียงอาจารย์ดีเสื่ออาจารย์อาจจะลงคลิปนี้ไหมเอาเสียงคลิปนี้ไหมให้เนาะแต่ถ้า น้อง,องห้หโฮสว่าฟังคลิปนี้แล้วมันได้แล้วฟังเข้าใจาแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามคอมเมนต์ให้ผมใจอาจารย์นีเดอร์สำหรบบับมื่อนี้นอนบนเทียของเขาก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจ